สวัสดีค่ะ สาวๆราศีกันย์ คนเกิดระหว่าง 16 กันยายน ถึง 15 ตุลาคม วันนี้มาดูดวงความรักเดือนมกราคมกันนะคะ ราศีกันย์เป็นราศีธาตุดิน ราศีแห่งนางฟ้าที่ต้องการความรักที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ ชอบการแสดงความรักที่เห็นชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการกระทำหรือคำพูด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าฉันรักเธอค่ะ เดือนมกราคมนี้เรียกได้ว่าเป็นรักที่ต้องซ่อม เพราะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณกำลังโคจรไปในตำแหน่งที่ทำให้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูด และความสัมพันธ์มากเป็นพิเศษค่ะ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้คำสำคัญคือ ถนอมน้ำใจ ราศีกันย์เป็นคนพูดตรง ชอบชี้ให้เห็นสิ่งที่ผิด แต่เดือนนี้ต้องระวังคำพูดมากๆนะคะ ถ้าคู่ครองทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ อย่าพูดออกมาด้วยคำที่ก้าวร้าวหรือรุนแรง ต้องอดทน อดกลั้น และอีกอย่างที่สำคัญ อย่าแสดงความสนิทสนมกับคนอื่นมากเกินไป เพราะอาจทำให้คู่ครองหึงหวงนำไปสู่การทะเลาะวิวาท จนอาจแตกหักกันได้ค่ะ สำหรับคนโสด ปาร์ตี้กับเพื่อน หรือใช้แอปหาคู่ มีโอกาสพบรักเจอคนถูกใจดีนะคะ แต่ต้องพร้อมที่จะแข่งขัน เพราะคนที่คุณสนใจน่าจะเป็นที่ต้องการของหลายๆ คน มีตัวเลือกเยอะ ดังนั้นถ้าชอบจริง ต้องแสดงออกให้ชัดเจน อย่าอายหรือรอช้าจนคนอื่นเข้าไปก่อนนะคะ ราศีที่เข้ากันในเดือนนี้ได้แก่ ราศีมีนที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องพูด ราศีกรกฎที่จะสนุกสนานด้วยกันมาก และราศีตุลที่จะช่วยเรื่องการเงินได้ดีค่ะ วันมงคลสำหรับความรักคือ 2 ถึง 4 9 ถึง 11 16 ถึง 20 23 ถึง 25 และ 30 ถึง 31 มกราคม สรุปสำหรับราศีกันในเดือนนี้ พูดน้อยลง ทำมากขึ้น และอย่าให้คนอื่นเข้ามาทำให้คู่ครองเข้าใจผิด แล้วความรักจะราบรื่นค่ะ ติดตามดวงรักราศีอื่น ๆ ได้ที่ช่องนิยายรักยอดฮิตนะคะ สวัสดีค่ะ